สวัสดีครับพี่น้องพามาดูควายเผือกนะครับควายเผือกนะครับ งองอควายเผือกครับควายเผือก งองอ ควายเผือกนะครับงองอ ดูควายนะครับวันนี้ ควายนะครับควายควายครับควาย อ๋อ ควายเผือกครับควายเผือก อ๋อ ป่าปามนะครับป่าปาม อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ควายเผือกนะครับควายเผือก งองอ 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 ดูควายเผือกครับควายเผือกครับ ผมควายดอนนะพี่น้อง พ่อสมชายคุณสีนะครับพามาดูควายเผือกนะครับ อ๋องอ ดูควายเผือกนะครับควายเผือกนะครับพี่น้อง มาดูควายนะครับควายครับ อ๋อ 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 ควายเผือกครับพี่น้องควายเผือก ควายเผือกน้อยครับอันนี้ตัวมีสองตัวครับควายเผือกครับ มีสองตัวครับพี่น้องสองตัวครับสองตัว งอ อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 ควายเผือกครับพี่น้องควายเผือก ควายเผือกนะครับควายเผือก อ๋อ ควายเผือกครับควายเผือก เบิ่งควายดอนเด้อพี่น้อง <coughs> แม่กับลูกครับ อ๋อ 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 ควายนะครับดูควายนะครับดูควายเผือกนะครับ ถูกใจก็กดไลค์แชร์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe พ่อสมชายคุณสีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปออกมานะครับ เป็นชาวอยู่ที่สวัสดีปีใหม่นะครับอยู่ดีมีสุขนะครับร่ำรวยเงินทองและสุขภาพแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ พามาดูควายครับควายเผือกครับ